งาน LINE Thailand Developer Conference 2021 สุดยอด Tech Conference สำหรับ Developer ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไทย กลับมาแล้วครับ
เย้
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับทุกคนผมแทนวลิตวันวิทู Developer Relation จากบริษัทไลน์ประเทศไทยครับ
และผมตีจิรวัฒน์การันวิทยาการ Tech Evangelist จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับงาน LINE Thailand Developer Conference 2021 ที่จัดต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับ สุดยอด Tech Conference นะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไทยนะฮะกลับมาให้ทุกคนได้มาซึมซับบรรยากาศเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ use case นะครับหรือว่าจะเป็นความเป็น best practice จาก Line Engineer ก็ดีนะครับ
อืม
หรือจาก
ครับ
Expert ที่อยู่ในแวดวงของ Line API Ecosystem ของเราเนี่ยกลับมาแล้วนะครับ โดยปีนี้นะครับเรามาในธีมที่ชื่อว่า The Next World of Line API ครับ โอ้โห ชื่อแบบเท่มากเลยนะฮะ
อืม จริงพี่ชื่อเท่
โดยปีนี้นะครับเราจะเปิด World ใหม่ของเรื่องเทคโนโลยีของ Line API แบบล่าสุดส่งตรงถึงหน้าจอของทุกคนที่บ้านเลยนะฮะ โอ้โห เป็นไงฮะแทน ตื่นเต้นไหมฮะ
น่าสนใจมากพี่ตื่นเต้นมากพี่ปีนี้นี่ของใหม่เพียบเลยพี่ติ
ใช่ครับ แล้ว speaker นี่เรามีมากกว่า 10 คนนะฮะ แบบตัวดังๆ top ระดับประเทศเนี่ยมาอยู่ในงานนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ
<laughs>
แล้วก็ขอแอบกระซิบอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันว่า ในงานนี้นะครับจะมีการเปิดตัวอุปกรณ์ที่หลายๆคนรอคอยมาหลายปีเลยครับ ที่งานนี้แน่นอน
โอ้ยตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้วแต่ก็ยังไม่พอนะครับผมเรามีกิจกรรมเนี่ยโอ้โหอัดแน่นเต็มวันเลยพี่ติเตรียมพร้อมให้สำหรับทุกคนเนี่ยเข้ามาเข้าร่วมแล้วก็มาแบบสนุกไปด้วยกันแน่นอนนะครับผมก็ถึงแม้จะเป็นงานออนไลน์นะครับผมแต่ว่ากิจกรรมนี้เราเน้น engagement มากนะครับปีนี้เรามีหลายอันเลยนะครับเราจะทำให้เหมือนกับว่าเวลาถ้าเกิดคุณมาจอยงานเรานะเหมือนกับว่าคุณไปงานจริงเลยอ่ะกิจกรรมแรกนะครับมีชื่อว่า Ask the Speaker นะครับผมถ้าเกิดว่าดูไลฟ์แล้วเนี่ยมีคำถามอยากจะถาม speaker นะครับสามารถถามเข้ามาสดๆได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจบ session เนี่ย speaker จะเข้ามาตอบให้กับทุกคนครับหรือว่าเราสามารถที่จะเข้าไปดูคำถามเพื่อนก็ได้ว่าเฮ้ยคำถามนี้เราอยากจะรู้เหมือนกันเราสามารถกดไลค์ให้เขาได้แล้วก็เดี๋ยว speaker มาตอบให้ครับอันที่2นะครับเป็นเกมแต่ละ session นะครับผมระหว่างที่เราไลฟ์เนี่ยจบ session ปุ๊บเนี่ยจะมี QR code ขึ้นมาให้ทุกคนสแกนนะครับก็ใช้ LINE เนี่ยสแกน QR code นะครับแล้วก็ร่วมเล่นกิจกรรมได้เพื่อเก็บคะแนนพี่ตีนะครับเก็บคะแนนเนี่ยสามารถ รู้ได้ว่าเราจะมี swag นะในงานนะครับจะมี swag แจกให้นะครับสามารถเก็บคะแนนเนี่ยเก็บไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอจบงานเนี่ยสามารถมาแลกของรางวัลได้เลยนะครับผมส่วนของรางวัลในงานนี้นะครับผมเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยเรียกได้ว่าอยากได้แน่นอนนะครับนั่นคือเสื้อ LINE Dev นั่นเองตัวนี้นะครับผมเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับสีเทานะครับผมใส่แล้วเรียกได้ว่าพวกเรานี่เกาหลีมากแน่นอนนะครับผม อันดับที่ 3 นะครับผมมีระบบ ranking ด้วยนะครับ ปีนี้เนี่ยนอกจากเก็บคะแนนเพื่อเอาคะแนนเนี่ยไปแลกของรางวัลแล้วนะครับ
โอ้
เราสามารถที่จะดูได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ ranking ที่เท่าไหร่แล้วในงานนะครับ ในระบบเนี่ยจะโชว์100อันดับแรกนะครับผมถ้าเกิดว่าโอ้โหถ้าใครขึ้นไปอันดับ top top นี้เอาไปขิงเพื่อนได้เลยนะครับ ว่าเนี่ยค่าเนี่ยเจ๋งก็เองนะครับผม
<laughs>
ส่วนกิจกรรมสุดท้ายนะครับผมมีชื่อว่า Virtual Selfie นะครับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ให้ทุกคนนะครับสามารถถ่ายรูปเซลฟี่เนาะแล้วก็ถ่ายคู่กับ speaker ก็ได้ถ่ายคู่กับเวทีก็ได้ถ่ายคู่กับโลโก้ก็ได้โอ้โหนะครับมีได้หลายอันเลยนะครับแล้วก็ทำให้เสมือนกับว่าเราเนี่ยมาร่วมงาน LINE Dev Conference ของจริงกันไปเลย
ยอดมากเลยครับแทน ได้ข่าวว่าปีที่แล้วเนี่ยพวก swag ทั้งหมดที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับก็สามารถจะถูก
ครับ
redeem ออกได้ภายใน1นาทีเลยใช่ไหม
โอ้โห1 นาทีของหมดเลยนะครับเร็วมากๆสุดยอดปีนี้มาลุ้นกันพี่
นะฮะ โหเร็วมากๆครับ ก็ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับว่างาน LINE Thailand Developer Conference ในปีนี้เนี่ยเราจะไลฟ์ส่งตรงนะครับไปถึงบ้านหน้าจอของทุกคนเลยนะฮะทุกคนสามารถจะรับชมผ่าน 2 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะครับกับที่ LINE TV นะฮะเดี๋ยวเราจะมีลิงก์ไว้อยู่ที่เพจของเรานะครับคุณสามารถที่จะไปดูลิงก์ตรงนั้นได้นะครับกับอีกช่องทางหนึ่งก็คือที่ Facebook Page ของเรานะครับคุณสามารถที่จะดูไลฟ์สดๆจากทั้ง LINE TV แล้วก็ Facebook ได้เช่นกัน และที่สำคัญก็คือว่างานนี้ตั้งแต่ต้น จนจบจนได้ของรางวัลนะฮะบางคนอาจจะดีใจได้ของรางวัลนะฮะส่งตรงถึงบ้านเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะฟ้
โอ ย
รียาวๆตลอดทั้งงานไปเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้นะฮะสำหรับ EP พิเศษแบบนี้นะครับคลิปพิเศษแบบนี้เราจะมาขอ Sneak Peek ละกันครับแทนกับ
อืม
13 session ที่จะเกิดขึ้นในงานวันนั้นว่ามีเนื้อหาอะไรที่มันว้าวและน่าสนใจกันบ้างครับแทน
ได้เลยครับพี่ เริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับผมมีชื่อว่า Line API Now and Next นะครับโดยผมแล้วก็พี่ตีเองนะครับ หัวข้อนี้นะครับทุกคนต้องเรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยจริงๆ เพราะว่าเราจะพูดถึง Now ก่อนนะครับ Now เนี่ยจะเป็นการอัปเดตเทคโนโลยีของ Line นะครับตั้งแต่ต้นปีเลยจนถึงเดือนปัจจุบันว่าทั้ง Messaging API เนี่ยแล้วก็ Live เนี่ยมีอะไรให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้งานแล้วบ้างนะครับ ส่วนถัดไปเป็นเรื่องของ Next บ้างนะครับ Next เนี่ยเรียกได้ว่าจะเป็น World ใหม่นะครับสำหรับ Line Dev ทุกคนที่จะแบบว่าเปิด World ใหม่ The Next World of Line API เนี่ยให้กับทุกคนได้ใช้งานกันนะครับซึ่งจะมีอะไรใหม่ๆเนี่ยต้องบอกว่าตามไปลุ้นเลยนะครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
เอาละฮะและหัวข้อที่2นะครับชื่อว่า Pancake Swap with Line Chatbot นะครับต้องบอกว่ายุคนี้นะครับเรื่องของ Cryptocurrency เนี่ยมาแรงมากๆนะครับเราได้เจ้าพ่อตัวจริงที่อยู่ในวงการคริปโตนะฮะแถมเขายังเป็น Line API Expert นั่นก็คือคุณไม้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณไม้ที่จะมาบรรยายนะครับในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของการหยิบ
อืม
Messaging API นะครับมาพัฒนาแชทบอทนะครับร่วมกับการทำ Farming บน Pancake Swap โอ้โห แค่ฟังก็แบบว่าตื่นเต้นแล้วนะฮะ น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปติดตามชมกับ session ที่ 2 ได้ในงานนะครับ
เสริมพี่ติด้วยนิดนึงนะครับผม session ของอาจารย์ไม้เนี่ยมีเรื่องของ Rich Menu Switch Action ด้วยนะครับถ้าใครสนใจอยากจะใช้งานตัว feature ตัวนี้ตัว API ตัวนี้นะครับผมต้องห้ามพลาดกับ session นี้ครับ หัวข้อที่ 3 กันแล้วนะครับผมมีชื่อว่า Melody by Me and File Privacy Management นะครับผมเรามารู้จักกับ Product ที่ชื่อว่า Melody by Me กันสักนิดนึงนะครับแล้วก็มาดูวิธีการจัดการไฟล์ของผู้ใช้ว่าจะมี practice แล้วก็มี use case มีเทคนิคต่างๆอย่างไรอย่างเช่นเรื่องของพวก Precise URL มันคืออะไรเลยพวกนี้นะครับผมก็ speaker ท่านนี้นะครับจะมาสอนให้ว่าเฮ้ยเราจะเพิ่มความสีเขียวหรือว่า secure เนี่ยแล้วก็ปกป้องไฟล์ privacy ของผู้ใช้เนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับผม speaker ท่านนี้นะครับโดยคุณฝ้ายนะครับผม engineer สาวสวยสดใสน่ารักนะครับจากทีม LINE Engineer ประเทศไทยครับ
สำหรับ session ที่ 4 นะครับ จะชื่อว่า UX Best Practice for Chatbot นะครับ โอ้โห ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า for Chatbot โดยเฉพาะนะฮะ โดยถ้าพูดถึงเรื่องของ UX UI นะครับกูรูที่ในเมืองไทยที่ทุกท่านน่าจะต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ก็คือคุณอิงดารินนะครับ เป็น CEO ของ Hato Hub นะฮะ แล้วก็เขาเคยเป็นนะครับ ex Amazon นะครับ เป็น ex UX UI นะฮะ อยู่ที่บริษัท Amazon ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าความเชี่ยวชาญเนี่ยก็ไม่มีใครเดาแน่นอนว่าเขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญมากคนหนึ่งในเมืองไทยแน่ๆนะครับ โดย session นี้นะครับคุณอิงจะมาเล่าให้ฟังว่าในการที่เราจะพัฒนาแชทบอทขึ้นมาเนี่ยนะครับมีปัจจัยเรื่องของ UX UI อะไรบ้างที่เราควรจะพิจารณาและคำนึงถึงนะครับ เพื่อที่จะส่งมอบนะครับเขาเรียกว่าประสบการณ์ที่ดีในการใช้แชทบอทให้กับผู้ใช้ของเราครับแทน
ได้นะครับพี่แล้วก็จริงๆ session นี้นะครับเรื่องของ UX ของ Chatbot นี่มีคนถามหามาเยอะนะครับใน community ของเรานะครับผมก่อนหน้านี้ผมก็ไม่มี reference ให้นะครับผมแต่ว่า session นี้นะครับกูรูตัวจริงเสียงจริงท่านนี้นะครับผมพี่อิงเนี่ยห้ามพลาดนะครับใครที่เคยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ UX สำหรับ Chatbot ครับ ถัดไปนะหัวข้อที่ 5 แล้วนะครับ มีชื่อว่า Hello World Hello Devio Beacon นะครับ ชื่อนี้โอ้โห เรียกได้ว่าเฉลยไปครึ่งแล้วนะครับ ว่าจะพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับ แฟนพันธุ์แท้ LINE Dev เนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็หลายคนก็รอคอยอุปกรณ์ตัวนี้มานะครับ อย่างที่พี่ติกระซิบนะครับก็คือเราจะเปิดตัวใน session นี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับวิธีการใช้งานนะครับ เขียนโค้ดอะไรพวกนี้นะครับ ผมให้รอดูที่ session นี้นะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ โดยคุณเต้แล้วก็คุณป๋อมนะครับจากบริษัท AIS นะครับผมแล้วก็คุณหลุยด้วยจากทีม Line Engineer ครับ
ครับและ session ถัดมาครับ session ที่ 6 นะครับ ชื่อ session ว่า The Next Generation of Micro Frontend with Remote Development นะครับใน session นี้นะครับเราจะมาเจาะลึกนะครับการผจญภัยนะครับของการใช้งาน Micro Frontend ในทีม Line Engineer ครับว่าเขามีเส้นทางเป็นยังไงบ้างตลอดเส้นทางเนี่ยพบกับความสุขความทุกข์นะฮะปนเขากับปนน้ำตาเนี่ยขนาดไหนยังไงนะฮะพร้อมกับวิธีการแก้ไขข้อจำกัดต่างๆนะครับในการทำ Micro Frontend นะครับโดยเราได้รับเกียรติจากคุณออฟ Line Engineer ของเรานั่นเองครับ
หัวข้อที่ 7 นะครับผมมีชื่อว่า Breakthrough Event Driven Architect for Chatbot นะครับผมสำหรับ session นี้นะครับ speaker ท่านนี้โอ้โหเรียกได้ว่าแฟนคลับเยอะมากนะครับผมเรียกได้ว่าเต็มล้นห้องทุกปีนะครับปีแรกเราจัดที่ไบเทคก็ล้นห้องมานะครับปีที่แล้วเป็นออนไลน์ก็โอ้โหยอด peak เลยนะครับผมมาดูกันว่าปีนี้นะคุณโจจากบริษัท SCB TechX นะครับผมจะพาเราไปรู้จักกับแนวคิดของเรื่อง Event Driven Architect เนี่ยว่ามันคืออะไรนะครับเอาไปประยุกต์การใช้งานกับการทำแชทบอทด้วย Line Messaging API เนี่ยทำได้ยังไงนะครับผมแถมด้วยเคสของจริงเลยนะครับ SCB Connect เนี่ยว่าเอา Kafka มาประยุกต์กับแนวคิดตรงนี้เนี่ยเขาทำยังไงกันครับผมเราไปดูกันครับ
Session ลำดับที่ 8 แล้วนะครับสำหรับ session นี้นะครับชื่อว่า Integration Test in Event Driven Architecture นะครับโอ้โหยังอยู่ในเรื่องของ Event Driven Architecture นะครับแต่คราวนี้เราจะมาอยู่ในโซนของเรื่องของการ test บ้างนะครับมาดูการ Integration Test นะครับผมว่าหลายๆคนในห้องนี้นะฮะที่กำลังดูคลิปเราอยู่ตอนนี้น่าจะคุ้นเคยนะครับกับการทำ Unit Test นะฮะหรือว่า End to End Test กันมาบ้างแล้วนะฮะแต่เรามาดูครับว่าเหตุผลอะไรทำไมเราต้องทำ integration test กันด้วยนะฮะรวมไปถึงการ implement code นี่ฮะสดๆ จริงๆ จาก โปรเจกต์ใหญ่ๆ อย่าง OA Plus Platform นะฮะที่อยู่เบื้องหลังอย่าง My Shop My Customer My Restaurant นะครับเป็นต้นมาให้ดูกันที่ session นี้ โดยเราได้รับเกียรติจาก speaker คุณติ้วนะฮะจากทีม Line Engineer ครับ
หัวข้อที่ 9 นะครับผมมีชื่อว่า Apply Machine Learning in Running Assistant Bot นะครับผมโดยคุณบีทสาวสวยนะครับ Senior Data Engineer จากบริษัท Line Man วงในนะครับเธอคนนี้นี่เรียกได้ว่ามีความชื่นชอบมีความหลงใหลนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีพวก AI แล้วก็เรื่องของ Machine Learning นะครับโดยเฉพาะเรื่องของพวก Vision API นะครับโดยเธอจะนำ Google Vision API นะครับผมมาเรียกได้ว่าประยุกต์กับ Line Messaging API นะครับสร้างแชทบอทสำหรับตอบโจทย์ผู้ใช้นะครับที่ชื่นชอบนะครับไลฟ์สไตล์ของเรื่องของการวิ่งนั่นเองนะครับเราจะมาสาธิตเนี่ยการออกแบบระบบต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงการเขียนโค้ดเลยนะลงโค้ดเลยนะครับผมด้วยภาษา Python นะครับผมแค่ฟังนี่ก็สนุกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นติดตามให้ดีครับ
มาถึงหัวข้อที่ 10 ครับ กับหัวข้อที่ชื่อว่า Double A Triple R นะครับ Product Pirate Matrix 101 นะฮะหัวข้อนี้นะครับใครที่ทำเรื่องของเกี่ยวกับ Product เนี่ยนะฮะแล้วรู้สึกว่าทำแล้วไม่ปังไม่ปัวนะฮะต้องมาดูนะฮะหรือใครที่อยากจะทำ Product และอยากจะเติบโตไปแบบ 10x เนี่ยนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะจัดการหรือแก้ปัญหายังไงเนี่ยเป็นหัวข้อที่คุณพลาดไม่ได้เลยนะฮะหัวข้อนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจากคุณพีทนะครับเป็น Product Owner ของ Line Engineer นะครับจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวที่เขาเนี่ยได้ไปเล่นจริงเจ็บจริงไม่เน้น stand in เลยนะฮะรับรองว่าหัวข้อนี้มันมากๆและเป็นประโยชน์ทั้ง PM PO Developer ด้วยครับ
ใช่ครับพี่ตี session นี้นะครับถ้าใครดูนี่เรียกว่าเข้มข้นมากๆนะครับแล้วก็โอ้ดูจบแล้วเนี่ยฮึกเหิมแน่นอนครับ หัวข้อที่ 11 แล้วนะครับ มีชื่อว่า My Shop Mobile App นะครับ and Next Tech Stack นะครับผม หลายคนคงรู้จักระบบชื่อว่า My Shop เนาะนะครับ แต่อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยระบบ My Shop เนี่ยมันมี Mobile App อยู่ด้วยนะนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผม speaker 2ท่านนี้นะครับเป็นคู่หูดูโอนะครับผมมา 2 คนนะครับ คุณหนึ่งและคุณอ๋องจากทีม My Shop Mobile ทั้ง 2 คนนะครับจะมาเล่าถึงแนวคิดเบื้องหลังการพัฒนาแอปว่ามี practice อะไรในการเลือกใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับผมรวมไปถึงอนาคตเนี่ยเขาจะวางตัว Tech Stack เนี่ยไว้ยังไงบ้างนะครับผมนักพัฒนา Android แล้วก็ iOS เนี่ยห้ามพลาดครับ
Session ที่ 12 แล้วนะครับ กับ session ที่ชื่อว่าศรัทธาออนไลน์ Wish Making Service นะครับ session นี้ใครที่เป็นสายมูห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เพราะว่าเราจะมาดูกันนะครับว่าการที่เราจะเอาโลกของเทคโนโลยีอย่าง Line API นะครับ Messaging API Lib นะครับมาบวกกับเรื่องของความเชื่อและศรัทธาในการที่จะพัฒนาบริการเนี่ยให้ขึ้นมาตอบโจทย์สายมูเนี่ยมันน่าสนใจเพียงใดนะครับ โดย session นี้นะครับเราได้ 2 คู่หูนะครับ คุณนาและคุณนันนะครับจากทีมศรัทธาออนไลน์นะครับ ผู้ชนะจาก Line Hack ปี 2020 นะครับ จะมาเผยนะครับเบื้องหลังให้ฟังถึงแนวคิดของ Product ตัวนี้นะฮะรวมไปถึงขั้นตอนการพัฒนาตัวบริการตัวนี้ออกมาด้วยครับ
Session สุดท้ายนะครับมีชื่อว่า Meet the Expert นะครับผมเป็นการรวมตัวกันของ Avenger นะครับผม Line API Expert ของประเทศไทยทั้ง 5 ท่านนะครับผมจะมาไขข้อข้องใจนะครับข้อคำถามข้อปัญหาต่างๆนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาด้วย Line API เนี่ยให้กับผู้ชมแบบสดๆเลยนะครับผมทุกคนนะครับสามารถถามคำถามเข้ามาในไลฟ์นะครับในคอมเมนต์ก็ได้นะครับของ Facebook ของ Line TV ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะถามเข้ามาในระบบ Ask the Speaker ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่ตีแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะเป็นคนหยิบคำถามนะครับแล้วก็ถามไปทุกคนเองนะครับผมถามเข้ามากันเยอะๆนะครับ
ถามมายากๆเลยครับ แกงกันสนุกเลยฮะคราวนี้นะฮะ <laughs> อ่ะพูดถึงทิปสักนิดหนึ่งในการรับชมไลฟ์ให้มันมีอรรถรสนะครับ
<laughs>
ผมขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเตรียม device ไว้ 2 อย่างก็พอ 1 นะครับ ก็คือเราเตรียมแล็ปท็อปเตรียมโน้ตบุ๊กของเรานะครับไว้อยู่ข้างหน้าไว้สำหรับการดูไลฟ์โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าบาง session ที่มันมีเรื่องของโค้ดเนี่ยเราจะได้ดูมันชัดๆ เต็มตานะฮะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
อืม
อีก device หนึ่งที่ควรจะมีไว้นะฮะก็คือเรื่องของสมาร์ทโฟนนะฮะมี device ที่เป็นแล็ปท็อปแล้วมีสมาร์ทโฟนด้วยเพราะอะไร เพราะว่าคุณก็จะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมในการลุ้นรับของรางวัลผ่านสมาร์ทโฟนของคุณนั่นเองครับนะฮะและอย่าลืมว่ากิจกรรมของเราไม่ใช่มีเฉพาะท้าย session ปกตินะฮะเรายังมีเรื่องของ virtual selfie นะฮะถ่ายรูปโชะแชะนะฮะเหมือนไปงานถ่ายจะเลือก speaker คนไหนมาถ่ายรูปเซลฟี่ร่วมด้วยก็ได้นะฮะถ่ายเสร็จอย่าลืมนะฮะต้องเอาไปแชร์บนโลกโซเชียลด้วยนะครับแล้วก็ยังมีพวกของ
อ่า
Ask the Speaker อย่างเงี้ยใครมีคำถามอะไรผมย้ำเลยสงสัยมานานแล้วเรื่องนี้ไม่ต้องเกรงใจซัดคำถามมาเลยนะฮะจะตอบไม่ตอบอีกเรื่องหนึ่ง
อืม จัดมาเลย อืม
<laughs> แต่จะพยายามตอบให้ได้ครบทุกคำถาม
ตอบตอบตอบครับผม
จะพยายามตอบให้ได้ครบทุกคำถามนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ ปีที่แล้วได้รับ feedback มาว่า โอ้โห งานของ LINE DevConf 2020 ปีที่แล้วนะฮะ โอ้โห run ยาวตั้งแต่เช้ายันเย็น เรียกได้ว่าหาจังหวะไปกินข้าวยากมาก
ครับ
หาจังหวะฉี่ยังยากเลยนะฮะ ไม่อยากพลาดสักเสี้ยวนาทีหนึ่งนะฮะ
<laughs>
ปีนี้เราได้รับ feedback อย่างดีว่าทุกคนก็ควรจะต้องได้พักทานข้าวหายใจกันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้นะฮะเราจะมีการพักเบรกตอนเที่ยงให้นะฮะ แนะนำว่าใครอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะสั่งนะฮะอาหารอย่างผ่าน LINE MAN อย่างเงี้ยให้มาส่งตอนเที่ยงกินให้เรียบร้อย
อืม
บ่ายโมงเรามีนัดกับ
ครับ
session เปิดตัวที่สำคัญพลาดไม่ได้ครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะครับผมกดลงทะเบียนได้เลยนะครับตรงลิงก์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมหรือจะไปกดตรง description ก็ได้นะครับผมกด going หรือ interesting ให้ด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่ preview แล้วก็ sneak peek นะครับทั้ง content แล้วก็กิจกรรมในงาน LINE Dev Conference ที่ใกล้แล้วนะครับทุกคนที่จะเกิดขึ้นนะครับโอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆนะครับผมปีนี้ห้ามพลาดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับผม
แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ